ฉันจะทวงถามความยุติธรรม ให้พ่อแม่และพี่สาวของฉัน กระดูกทั้งสามจะต้องร้องได้ ร้องดัง
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครนะครับผมที่จะมาแทนเรื่องบ่วงสไบนะครับหลังจากที่เรื่องนางร้ายเนี่ยได้จบไปด้วยเรตติ้งที่สูงมากๆแล้วนะครับผมเรื่องบ่วงสไบเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าเรตติ้งเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับผมเพราะเข้าใกล้ตอนอวสานเข้าไปทุกๆทีนะครับผมแล้วเรื่องต่อไปนะครับที่จะมาแทนนะครับผมเรื่องบ่วงสไบนี่ก็คือเรื่องเพลงรักเพลงปืนนั่นเองนะครับเพลงรักเพลงปืนเนี่ยเป็นละครบู๊รีเมคนะครับผมที่เคยถูกสร้างเอาไว้ในอดีตนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังจะกลับมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแบบว่าบู๊ล้างผลาญแนวแบบว่าย้อนยุคย้อนยุคกันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของข่าวกันดีกว่านะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องเพลงรักเพลงปืนนะครับเครดิตจากดาราไดลี่นะครับผมเขาบอกว่าปูเสื่อรอเพลงรักเพลงปืนเจ็ดสีเสิร์ฟลงจอต่อบ่วงสไบบู๊ฟาดเรตติ้งต่อ วิกหมอชิตเตรียมเสิร์ฟเพลงรักเพลงปืนฟาดเรตติ้งต่อทันทีโดยเรื่องนี้ค่ายดาราวิดีโอรับหน้าที่รังสรรค์ผลงานคว้านักแสดงมากฝีมืออย่างพระเอกสายบู๊บิ๊กเอ็มประกบคู่นางเอกเรตติ้งดีเปรี้ยวทัศนียาพร้อมด้วยพระเอกสายฮาโหนธนากรและนางเอกสุดสวยแม็กกี้อาภาบิ๊กหลุยจัดหนักจัดเต็มเลี้ยงปิดกล้องเพลงรักเพลงปืนซึ่งแน่นอนว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนละครช่องเจ็ดรอคอยแถมเวอร์ชันนี้ยังได้เปรี้ยวนางเอกที่การันตีเรตติ้งเลขสองหลังจากเรื่องสารวัตรใหญ่มาแล้วสำหรับแฟนละครคงต้องอดใจรออีกสักนิดโดยมีคิวลงจอออนแอร์ต่อบ่วงสไบในเดือนมีนาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เรื่องเพลงรักเพลงปืนนะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกเนี่ยที่แบบว่าปลอมตัวนะครับผมคือแบบตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะเดี๋ยวมาอ่านเรื่องย่อเพลงรักเพลงปืนกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมให้ทุกคนได้รับฟังกันนะว่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมการปรากฏตัวของสองหนุ่มอดีตเด็กวัดที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นคนขี้คุกและก่อกวนจากสาวจอมแก่นประจำหมู่บ้านและตำรวจหญิงผู้แฝงตัวเข้ามาสืบคดีการกลับมาอีกครั้งเพื่อมาปั่นป่วนให้แก่ธุรกิจค้ายาเสพติดของผู้มีอิทธิพลในแถบนั้นแม้ทั้งสี่จะไม่ค่อยลงรอยกันแต่ความใกล้ชิดและความกวนของสองหนุ่มก็ทำให้สองสาวอดใจไม่ไหวการต่อสู้เพื่อพยุงความยุติธรรมและความลับที่สองหนุ่มปกปิดไว้จึงดำเนินไปพร้อมกับเรื่องราวของหัวใจโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงนะครับผมอยากที่บอกนะครับผมเรื่องราวของสองหนุ่มที่เด็กวัดเนี่ยเขากลับมาแบบว่าเหมือนเป็นคนกี้คุกนะครับผมเรื่องราวของเขาเนี่ยกลับมาแบบว่าบอกบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกี้คุกแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยมีความลับนะครับผมจริงแล้วเนี่ยพระเอกทั้งสองคนเนี่ยอาจจะเป็นตำรวจแฝงตัวมาก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนางเอกนะครับผมก็คือสาวจอมแก่นประจำหมู่บ้านนั่นเปรี้ยวทัศนียานะครับส่วนแม็กกี้อาภาเนี่ยน่าจะเป็นตำรวจหญิงผู้แฝงตัวมาสืบคดีนั่นเองนะครับแฝงตัวมาสืบคดีนะครับผมเขาทั้งสี่คนเนี่ยไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ นะครับด้วยความที่พระเอกทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนกวนๆและมาในแบบว่าให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นขี้คุกก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเอออาจจะแบบไม่ค่อยชอบนะครับผมทำให้แบบอาจจะมีปัญหากับพวกนางเอกจนสุดท้ายแล้วอ่ะก็ต้องรักกันนะครับแล้วก็พยายามเนี่ยเข้าไปขัดขวางนะครับผมพวกอิทธิพลเถื่อนในแถบนั้นนะครับเรื่องนี้ก็คือเรื่องเพลงรักเพลงปืนนั่นเองนะครับผมเป็นพล็อตแบบว่าออกแนวแบบเออนะบู๊กันนะครับผมในแบบว่าแถบแถบหมู่บ้านหมู่บ้านหน่อยออกแนวแบบว่าเออบู๊กันแบบยิงกันในหมู่บ้านหมู่บ้านนะครับผมอารมณ์คล้ายๆพวกแบบเพลงรักผาปืนแตกอะไรพวกนี้นะครับผมแบบปราบอิทธิพลเถื่อนนะครับผมสมัยก่อนสังเกตได้จากพวกชุดพระเอกกับนางเอกที่แบบว่าสีสันออกจะสดใสนิดนึงนะครับผมถ้ามองไปมองมาสีสันสดใสเนี่ยล่าสุดก็ที่ได้เห็นนะคุณตาก็จะเป็นเรื่องชุมแพของทางช่องสามนะครับผมแต่ก็แต่ก็ช่องเจ็ดก็ไม่ได้สีสันขนาดนั้นนะครับผมอันนั้นก็แบบว่าออกแนวแบบว่าสีสันเยอะเกินไปออกแนวแบบแหยมหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนแหยมยโสธรนะครับแต่ของทางช่องเจ็ดนี่ก็แบบออกแนวแบบว่าเป็นสีสันออกแนวสมัยใหม่นิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้ย้อนยุคไปไกลขนาดนั้นนะครับโอเคเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามนะครับผมเพลงรักเพลงปืนมาแทนบ่วงสบายนะครับผมรักเรื่องนี้เนี่ยเรตติ้งเนี่ยเราก็มาลุ้นกันว่าเรื่องนี้เนี่ยโหเรตติ้งจะขนาดไหนประมาณไหนแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องบู๊เนี่ยเรตติ้งมักจะสูงไหมทุกคนว่าปะนะครับโอเคฮะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปกระแสที่แบบว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยอ่าเข้ามาดูแล้วก็แบบยอดวิวจะปังๆนะครับผมก็อ่านิดนึงแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วกันพยายามจะทำคลิปนำเสนอผลงานเกี่ยวกับละครเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังนะยังไงก็จะไม่หายไปไหนนะครับผมต่อให้ยอดวิวจะค่อยๆลดก็ตามนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาคลิปของตัวเองต่อไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
และพี่สาวของฉัน กระดูกทั้งสามจะต้องร้องได้ ร้องดัง
โอ้ความรัก แปลกใจนักรักแรก
ทั้งสามคนจะต้องไม่ตายเปล่า
คำว่ารักมาเคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก